ร่วมสื่อสารงานรัฐพัฒนาประเทศไทยในรายการ ประเทศไทยก้าวหน้า ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงนี้ของรายการครับจะมาพูดถึงกันในเรื่องของพาณิชย์ จับมือกับเชฟมิชลินผลักดันสินค้าชุมชนสู่ตลาดพรีเมียม ส่งเสริมในเรื่องของ Soft Power นั่นเองนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งส่งเสริม Soft Power ไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ร่วมกับมิชลินไกด์ครับผลิตสื่อประชาสัมพันธ์โดยการคัดสรรวัตถุดิบซึ่งเป็นสินค้า จี ไอ จากแหล่งผลิตที่มีคุณภาพมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆมาสร้างสรรค์เป็นเมนูอาหารจากเชฟระดับมิชลินสตาร์ โดยที่ผ่านมา มีการจัดทำสินค้า จี ไอ แล้วเนี่ยสี่สินค้าจากสามจังหวัดนะครับได้แก่ข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟบุรีรัมย์หอมแดงศรีสะเกษกระเทียมศรีสะเกษและเนื้อโคขุนโพนยางคำจังหวัดสกลนครครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้นะครับจะต่อยอดผ่านกิจกรรมสัมผัส สำรับ จี ไอ สุดประณีตด้วยเชฟมิชลินนะครับโดยนำวัตถุดิบ จี ไอ ถึง สิบห้า รายการเช่นปลากระพงสามน้ำทะเลสาบสงขลา ปลาดุกร้าทะเลน้อยพัทลุง ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์สับปะรดภูเก็ตมะนาวเพชรบูรณ์น้ำตาลโตนดเมืองเพชรมารังสรรค์เป็นเมนูสุดพิเศษให้แก่ผู้มีชื่อเสียงในแวดวง จี ไอ และสื่อมวลชนนะครับ เพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพสินค้า จี ไอ ในการก้าวไปสู่เวทีสากลนะครับ ขณะนี้มีสินค้าที่ได้ขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า รายการนะครับแบ่งเป็น จี ไอ ไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายการนะครับ จี ไอ ต่างประเทศ สิบแปด รายการ และ หก รายการล่าสุดคือมะม่วงเบาสงขลานะครับ แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองพิษณุโลกขมิ้นชันสุราษฎร์ธานีกล้วยหอมทองพบพระของจังหวัดตากนะครับแล้วก็ทุเรียนเสด็จน้ำยะลาและปลาเหม่งสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสินค้า จี ไอ ของประเทศเรานั่นเองที่เป็นรายการล่าสุดเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องการพัฒนาผลักดันในเรื่องของ Soft Power ของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับผม